ช่วงที่ผ่านมาครับ Roblox เนี่ยได้มีการลบนะครับตัวของแพ็กเกจ ugc หรือว่า ugc Bundle หรือว่า ugc Character นะครับหลายแพ็กเกจมาก จนเป็นที่พูดถึงครับของเหล่าคนสร้างเกมนะว่าทำไม Roblox ถึงชอบลบจังทั้งที่แพ็กเกจเหล่านั้นครับของพวกเขาเนี่ยมันไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรสักอย่างเลย แต่ว่ากลับถูกลบครับจากทาง Roblox ครับด้วยข้อหาที่ประหลาด ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นครับในเกม Roblox ในคลิปวันนี้ครับจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้เช่นเคยครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อนะครับตุ๊กตา BadForm ด้วยนะครับ ugc Item นะครับลิงก์ใต้คลิปนี้นะ พูดถึงเรื่องของ ugc Bundle นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเวลานะครับเกือบ หนึ่ง ปีแล้วที่ ugc Bundle ครับมาเยือนในเกม Roblox ตอนช่วงแรกนะครับมันแจกฟรีนะครับหลายแพ็กเกจมาก ต่อมาครับ Roblox แกก็มีการปรับใหม่นะครับ เพิ่มราคาครับจากฟรีเนี่ยกลายเป็นเสียตังค์ครับขั้นต่ำประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Robux ซึ่งเอาจริงๆคือมันเป็นราคาหนึ่งที่ก็แพงพอสมควรนะครับ หลายคนก็รู้สึกแย่นิดหน่อย แต่ว่ากระแสของ ugc Bundle ก็ไม่ได้หายไปนะ เพราะว่าเหล่าคนสร้างไอเทมครับ ก็ยังสร้างแพ็กเกจนะครับมากมายอยู่ในช่วงนี้ แต่ว่าปัญหานะครับของ ugc Bundle นะครับ อยู่ตรงที่ว่าแพ็กเกจบางแพ็กเกจครับในเกม Roblox เนี่ยมันชอบโดนเอาออกไปครับ หรือไม่ก็โดน Roblox เนี่ยครับลบทิ้งไป ซึ่งเมื่อประมาณไม่กี่วันก่อนครับ มีเคสหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงนะครับพอสมควรกับเคสของ Twitter อย่างแดนนี่ครับ หรือว่า Polar ครับ วาย ที ที่เธอเนี่ยครับทำการสร้างแพ็กเกจนะครับตุ๊กตาเท็ดดี้น่ารักนะครับ แพ็กเกจเนี้ยโอ้โหผมเชื่อว่าใครเห็นภาพเนี่ยอยากซื้อแน่นอน แต่ว่ามันกลับถูก Roblox ลบทิ้งไปครับ ด้วยข้อหาที่ว่าเป็น sexual content หรือเป็นคอนเทนต์ครับที่เกี่ยวกับทางเพศ ซึ่งเหตุผลมันดูไม่ได้เข้าท่าเลยนะกับเรื่องนี้นะครับ แล้วต่อมาครับมันก็มีคนโดนเตือนครับ อีกคนก็คือตัวของ Rocker Light นะครับ ที่เขาเนี่ยครับสร้างแพ็กเกจตัวของ Rainbow Outline นะครับ หรือว่า Cartoony Rainbow เทรนสมัยเก่าที่โอ้โหประมาณช่วงปี สอง ปีก่อนเนี่ยเป็นเทรนที่ฮิตติดฮอตมาก แต่กลับถูก Roblox ครับ เตือนครับ แล้วบอกว่าแพ็กเกจนี้ครับ เป็นแพ็กเกจที่เป็น sexual content โดนเหมือนแดนนี่เป๊ะๆเลยครับ หรือกับในเคสอย่าง Reverse Polarity ครับที่ก็สร้างแพ็กเกจนะครับ ตัวของ Roblox Cardboard ก็โดน Roblox เตือนครับ ไม่ให้สร้างครับ แล้วก็ไม่อนุมัตินะครับกับแพ็กเกจนี้ ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมหลายคนถึงสร้างแพ็กเกจกันไม่ได้ ซึ่งจากการที่ผมนะครับไปสืบค้นข้อมูลครับ สุดท้ายก็ได้พบนะว่าไม่ได้มี dev forum อันหนึ่งครับที่อธิบายนะครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ โดยเขียนนะครับผ่านตัวของ dev นะครับอย่าง Maximum เอ ดี เอช ดี ซึ่งเขาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับ Modesty Layer ครับมันพัง ซึ่งไอ้ Modesty Layer นะครับถ้าแปลไทยก็ประมาณว่าความสุภาพเรียบร้อยครับของ layer ตัวละคร ซึ่งไอ้คำเนี้ยมันจะดูประหลาดมากครับในภาษาไทยนะครับ แต่ว่ามันมีความหมายอยู่ครับ ถ้าเลื่อนมาตรงนี้ครับ ตรงล่างนี่ครับ ทาง เอ ดี เอช ดี ได้บอกนะว่า Modesty Layer ครับ คือแบบนี้ครับ นี่ เป็นการที่เอาแพ็กเกจแต่ละตัวครับ มาจับใส่ชุดชั้นใน คือมันอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่ว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ Roblox เนี่ย แกทำเป็นแบบชัดเจนมาก ทุกแพ็กเกจในเกม Roblox ครับ ต้องใส่ครับชุดชั้นในทั้งหมด เพื่อให้สามารถขายครับใน Avatar Shop ได้ ซึ่งจากในเคสของดานี่ครับ เธอเนี่ยก็ต่อมานะครับ มีการไปปรับปรุงนะครับ เอาตุ๊กตาหมีครับ ใส่กางเกงใน ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้ผิดกฎของ Roblox นะครับ คือไอสาเหตุที่ Roblox แกเตือน sexual content เพราะว่าตัวละครครับไม่ใส่ชุดชั้นใน คือฟังดูมันก็มีเหตุผลส่วนหนึ่งนะ ถ้าตัวละครคุณครับ เป็นคนเสมือนจริง แต่ในอีกด้านหนึ่งครับ ตัวละครครับที่เป็นตัวละครแบบกึ่งการ์ตูน หรือเป็นตัวละครครับ Roblox แบบคลาสสิกเนี่ย มันไม่ควรจะใส่อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันดูขัดหูขัดตา อย่างเช่นในเคสของ Infinite Chris นะครับ ที่คนนี้ได้สร้างแพ็กเกจอย่าง อาร์ ซี Converter แล้วก็ Infinite สิบห้า นะครับ แพ็กเกจสองอันนี้เป็นแพ็กเกจที่มีต้นแบบนะครับ จากแพ็กเกจคลาสสิกของ Roblox เลยนะ แต่กลับถูก Roblox ครับลบทิ้งเช่นกัน โดยเขาเขียนนะว่า ผมขอโทษมากๆนะ เพราะว่าสุดท้ายนะครับ ผมต้องทำใหม่ แต่ต้องใส่ Modesty Layer ใส่กางเกงในสีดำสีขาวครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ Roblox เนี่ยครับ ลบแพ็กเกจทิ้งไปอีกรอบหนึ่ง สรุปคือไอ้แพ็กเกจที่แกทำเหมือน Roblox เนี่ย แกทำเหมือนไม่ได้ครับ ต้องสร้างครับ กางเกงในสีดำกับแพ็กเกจ Roblox แบบตัวเหลี่ยม ฟังดูเนี่ยมันจะดูแบบอะไรวะ คือไอ้แพ็กเกจเนี้ยต้องเข้าใจนะว่าเป็นแพ็กเกจที่มันสามารถใส่เสื้อ สอง ดี ได้นะครับ แต่พอใส่ไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีสีดำครับมาขวางอยู่ซึ่งโอ้โห ผมเชื่อว่าหลายคนครับไม่ชอบแน่ๆครับ กับการที่ใส่เสื้อ สอง ดี ครับ แต่มีกางเกงในสีดำครับ ขวางกลางอยู่ ในเคสของดานี่ครับ ที่ผมบอกไปว่าสุดท้ายนะครับ ต้องไปยอมทำแพ็กเกจตัวตุ๊กตาหมีใส่กางเกงในเนี่ย เธอก็มีการขออุทธรณ์ Roblox ก่อนนะ ตามระเบียบนะครับ แต่ Roblox ครับ ด้วยความสุดยอดขี้เกียจหรือระบบ moderation ที่อภิมหาสุดเจ๋งของพี่แกเนี่ย แกปัดทิ้งนะครับ ทันทีครับที่ดานี่ครับ ส่งอุทธรณ์ไป สรุปคือ Roblox ไม่ตรวจเลยครับ กับสิ่งที่เธอนะครับ ขอร้องไป คุณพี่คุณพี่เป็นบริษัทใหญ่มากนะครับ มีตังค์ตั้งพันล้านดอลลาร์แต่คุณพี่ไม่สามารถหาพนักงานที่ตรวจสอบได้จริงๆเหรอ คือไอ้พนักงานที่คุณพี่เดินในทั่วบริษัทเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานส่วนนี้กันเหรอ ผมก็สงสัยนะว่า Roblox เนี่ยครับสรุปแกมีพนักงานในส่วนของระบบตรวจสอบหรือเปล่า เพราะเหมือนทุกอย่างเนี่ยครับไม่มีคนตรวจ โอ้โห โคตรขี้เกียจหรือโคตรห่วยแตกกับระบบนี้นะครับของ Roblox ซึ่งทางดานี่ครับก็ต้องทำใจครับทำตุ๊กตาใส่กางเกงในครับในเกม Roblox เฮ้อเอาจริงๆคือมันก็มีเหตุผลแหละถูก แต่ถ้ามองในมุมของแพ็กเกจหลายแพ็กเกจนะครับ โดยเฉพาะนะแพ็กเกจที่เป็นตัวตุ๊กตาตัวการ์ตูนหรือแพ็กเกจ Roblox เนี่ย เชื่อเถอะ คนสร้างไอเทมส่วนใหญ่ครับ สร้างแพ็กเกจเนี่ยเขาไม่ได้ประสงค์ทำให้ตัวละครมันเป็นแบบโป๊เปลือยหรอกครับ แต่ Roblox แกเนี่ยเหมือนจะห่วง ห่วงมากเกินไป หรือไม่ก็แกจงใจให้หลายคนครับไปซื้อ Layer Clothing เพราะว่าวิธีการเดียวที่สามารถกลบไอชุดกางเกงในสีดำได้คือการใส่ Layer Clothing อืม ผมก็ไม่ชัวร์ว่าไอการที่ Roblox แกใช้ Modesty Layer นะครับ มันเพื่อการตลาดหรือเพื่อป้องกันนะครับ sexual content กันแน่ อันนี้ก็มีแต่ทาง Roblox เนี่ยครับที่ตอบได้นะครับกับเรื่องนี้นะครับสำหรับประเด็นนี้ครับทุกคนคิดยังไงก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะครับ คิดว่าไอ้ Modesty Layer ไอ้กางเกงในสีดำสีขาวเนี่ย มันสมควรมีไหม คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม